ที่เขาบอกว่าที่ keypad อะค่ะมีเสียงร้องตีดแล้วก็สักพักก็ตีดอะค่ะและที่หน้าจอ keypad อะค่ะก็มีเครื่องหมายตกใจขึ้นด้วยอะค่ะพี่ป่าน
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ป่านค่ะ
ป๊อปค่ะวันนี้เราอยู่ในคุณถามเราตอบ
สองพัน
ยี่สิบเอ็ดค่ะกลับมาเจอป๊อปกับพี่ป่านอีกแล้วค่ะแต่วันนี้ค่ะป๊อปมีคำถามมาถามพี่ป่านแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะได้เลยค่ะยินดีที่จะตอบมาก
จะ จะแบบว่า ป๊อปมีคำถามมาถามพี่ป่านแล้วเหมือนแบบเฮ้ย นั่งคิดว่าเฮ้ยหนูจะเอาอะไรมาถามพี่ป่านดีนั่งคิดคิดคิดว่าจะเอาอะไรมาถามพี่ป่านดี
ๆอืม
มีค่ะพี่ป่านมีคนโทรเข้ามาค่ะโทรเข้ามาหาหนูเขาก็
ค่ะ ค่ะ
แบบว่า รุ่นกันขโมยรุ่น สามพัน Solution สามพัน ค่ะรุ่นใหม่
Solution สามพัน
ใช่ค่ะก็คือเขาโทรเข้ามาแล้วก็
โอเคค่ะ
ที่เขาบอกว่าที่ keypad อะค่ะมีเสียงร้องตีดแล้วก็สักพักก็ตีดอะค่ะและที่หน้าจอ keypad อะค่ะก็มีเครื่องหมายตกใจขึ้นด้วยอะค่ะพี่ป่านนั่นมันหมายมันเกิดจากอะไรอะค่ะพี่ป่าน
อื ม อ๋อถ้าเกิดว่าที่ keypad มีเสียงดังตีดแล้วก็ตีดแล้วก็มีเครื่องหมายตกใจขึ้นที่ keypad ใช่ไหมคะป๊อป
ใช่
แบบนี้ค่ะเขาเรียกว่า fault หรือว่าความผิดปกติของระบบนะคะ
อ
อืมืสาเหตุเกิดมาได้จากสองกรณีนะคะอาจจะยกตัวอย่างพี่จะยกตัวอย่างให้ฟังก็คืออ่าจะเป็นในส่วนของการแจ้งเตือนแบตเตอรี่แบตเตอรี่หมดนะคะแล้วก็วันเวลาของตู้
ม ค่ะ
control นะคะไม่ตรงกับปัจจุบันเขาก็เลยขึ้นเครื่องหมายตกใจแล้วก็มีเสียงร้องตีดแบบนี้ขึ้นที่
อืม
keypad
อ๋อ
อืม
ค่ะแล้วอย่างนี้พี่ป่านพอมีวิธีบอกป๊อปหน่อยได้ไหมคะว่ามีวิธีการกดยังไงที่แบบให้ทราบว่าไอ้สองกรณีที่เกิดขึ้นว่าแบตเตอรี่หมดหรือว่าวันที่อะค่ะ
อ๋อก็คือว่าเราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมว่ามันเกิดจากอะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะมันเกิดจากอะไรใช่ค่ะ
อ่ะโอเคถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะให้เราไปที่ keypad นะคะแล้วก็กดเลขห้าค้างไว้ค่ะ กดเลขห้าค้างไว้นะคะพอได้ยินเสียงติ๊ดติ๊ดให้เราปล่อยมือ จากตรงนั้นนะคะก็จะมีเลขโชว์ขึ้นมาเลขที่จะโชว์ที่เราจะเห็นกันเป็นประจำเลยนะคะถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาก็คือเลขหนึ่งนะให้เรากดเลขหนึ่งตามเข้าไปค่ะ พอเรากดเลขหนึ่งตามเข้าไปแล้วเนี่ยค่ะก็จะโชว์ว่า ความผิดพลาดของระบบอะค่ะเกิดจากตรงไหนก็จะเป็นเลขหนึ่งกับเลขสองที่พี่ได้แจ้งไปเมื่อกี้นี้
อืม
ถ้าเกิดว่าเรากดห้าค้างปุ๊บขึ้นเลขหนึ่งเรากดเลขหนึ่งเข้าไปอีกทีหนึ่ง เราก็ขึ้นเราก็จะเจอเลขหนึ่ง หรือว่าเลขสอง แล้วก็มีบางกรณีที่จะขึ้นเลขหนึ่งกับเลขสองได้พร้อมๆกันเลยนะป๊อป
ค่ะ อืม
ก็ตรงนั้นก็หมายความว่าให้เราเปลี่ยนทั้งแบตเตอรี่แล้วก็ตั้งวันเวลาตู้ control ให้ตรงกับปัจจุบันค่ะ
อืมก็คือเหมือนสองสาเหตุนี้สามารถเกิดขึ้นได้พร้อมกันด้วยเหมือนกันหรือว่า
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วแต่ว่าหรือว่าอาจจะมีบางกรณีแบตหมดก็ขึ้นแค่แบต
เลขหนึ่งตัวเดียวใช
เลขหนึ่งตัวเดียวหรือว่าวันที่ก็จะขึ้นเลขสองตัวเดียวใช่ไหมคะพี่ป่านเฮ้ยพี่ป่านแต่มัน
่ ใช่ค่ะ ถูกต้อง
คือถ้าสมมติป๊อปบอกป๊อปอะป๊อป ป๊อปก็โทรบอกวิธีแก้เขาไปแล้วค่ะพี่ป่านแต่เหมือนเสียงมันยังไม่หายค่ะพี่ป่าน
ค่ะ เสียงดังตี๊ดตี๊ดให้รำคาญใจ
ใช่รำคาญใจยังไม่หายค่ะ
อืมโอเคเพราะว่าบางทีผู้ให้บริการอาจจะยังไม่ได้เข้าวันนั้นทันทีเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเค ตรงนี้เราก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ทำให้เสียงเงียบลงไปได้เหมือนกัน
อืม
โดยไปที่ keypad เหมือนเดิม แล้วเราก็ไปกดปุ่ม away หรือว่า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะคะกดไว้ทีเดียวเองกดไปหนึ่งครั้ง เสียงเนี่ยค่ะจะเงียบไปหนึ่งวัน
อ
อืมืเป็นไงป๊อปพอจะหายรำคาญใจได้หรือยัง
มโอ้โห ก็พอรำหายรำคาญใจก่อนที่เจ้าหน้าที่หรือว่า
อืม ใช
จะเข้ามาดูแลหรือว่าบริการเราแล้วค่ะพี่ป่านโอ้โหนี่ก็ถือว่าเป็นทริคง่ายๆสำหรับผู้ใช้งานเลยนะคะว่าแบบว่าเอ๊ะก่อนที่เสียงมันชอบรำคาญใจก็มีวิธีทำให้เสียงเงียบก่อนได้
่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ใช่ อ่าถ้าเกิดว่าเราเจอเครื่องหมายตกใจที่หน้าจอ keypad ใช่ไหมคะต่อไปนี้เราไม่ต้องตกใจแล้วนะป๊อป
อื
ใช่เพราะว่าเรามีวิธีตรวจสอบความผิดปกติของระบบง่ายๆเลยก็คือให้เรากดห้าค้างไว้ค่ะ
ม อืม
แล้วเราก็กดตามตัวเลขที่เราเจอบน keypad นั่นแหละ
อ
อืมื
ม
แล้วเราก็สามารถโทรไปแจ้งผู้ให้บริการหรือว่าตัวแทนจำหน่ายอะค่ะว่าเราได้ทำการเช็คเบื้องต้นแล้วเกิดตัวเลขแบบนี้ขึ้นมา อืม
อื
แบบนี้เองง่ายๆ
ม ง่ายๆนิดเดียวเลยนะคะก็คือผู้สัญผู้ใช้งานก็สามารถทราบได้เลยค่ะพี่ปาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมพี่ปานวันนี้ป๊อปคือแบบว่ารู้วิธีการเพิ่มอีกแล้วค่ะว่า
ค่ะ
ถ้าสมมติว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหรือว่าความผิดปกติของระบบแบบนี้เกิดขึ้นป๊อปจะต้องแก้ไขยังไงและป๊อปต้องทำยังไงต่อไป
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะพี่ปาน
เยี่ยม
<laughs> เยี่ยมค่ะพี่ปาน
ก็เรื่องนี้ก็จบเท่านี้เนาะแล้วป๊อปมีคำถามอะไรที่จะถามพี่อีกไหมจ๊ะ
อืมพี่ปานไม่มีแล้วค่ะเดี๋ยวต้อง วันนี้ป๊อปมีมา
โหอยากตอบมากเลย
อยากตอบใช่ไหมคะดูลักษณะเหมือนแบบไฟแรงมากไฟแรงมากเดี๋ยวต้องขอพอแค่นี้ก่อนค่ะเพราะเดี๋ยวแสงจะหมดแล้วเดี๋ยวเราจะดำกันไปเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้มันจะดำค่ะเดี๋ยวหนูต้องขอพอแค่นี้ก่อนแล้วแสงใกล้หมดแล้วค่ะแต่ถ้าใครมีคำถามหรืออยากจะถามอะไรหรือว่ามีปัญหาอะไรคอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยนะคะและ
แรง ค่ะ ได้เลยค่ะตรงนี้เลย
ตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ฝากทุกคนทุกครั้งเลยค่ะฝากทุกคนนะคะว่าฝากย้ำฝากเลยค่ะว่าช่วยหนูหน่อยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
subscribe ให้ป๊อปด้วยนะคะป๊อปกับพี่ป่านวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ